ตำแครอท และหมูทอด ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ก็จะมากินตำแครอทกันนะคะ ใส่ขนมจีนด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ผมเข้าแล้ว และมีหมูทอดด้วยค่ะ ที่นอร์เวย์ตอนนี้นะคะ ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ กินไปเล่าไป เล่าเรื่องอะไรดี เรื่อง เรียนออนไลน์ดีกว่า พรุ่งนี้นะคะก็ กลับไปเรียน ที่โรงเรียนนะคะตามปกตินะคะหลังจากที่ปิด มา2 อาทิตย์นะคะเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ เรียนออนไลน์ที่บ้านก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเริ่มเรียน9 โมง นะคะ แล้วก็เราก็ ตื่นสายได้นะคะไม่ต้อง ไปรอรถเมล์ นะคะ ครูจะให้การบ้านเยอะมากค่ะ แต่ถ้า เราไปเรียนในห้องเรียน ก็ครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะในห้องเลยนะคะแล้วก็ให้เวลาประมาณ 5-10 นาทีทำนะคะแล้วก็เฉลยด้วยกันนะคะก็จะไม่มีการบ้าน มาที่บ้านนะคะ นะเพื่อนๆ ไปนั่งใกล้กัน นั่งรถโดยสารไปโรงเรียนก็ต้องใส่หน้ากาก ช่วงนี้ที่นอร์เวย์เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เวลากลางวันก็จะ ยาวกว่า กลางคืนนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มนะคะ แดดยัง ออกแล้วก็ยังสว่างอยู่เลย แล้วก็ อากาศก็กำลังดีค่ะ ประมาณ 12-13 องศาค่ะ ก็ ถ้าวันไหนแดดแรงๆก็ ไปนั่งเล่นนอกบ้านได้ แล้วก็ใส่ เสื้อผ้าสบายๆได้ค่ะ ช่วงนี้ไม่ต้องใส่เสื้อไหมพรม อยู่นอร์เวย์นะคะ ส่วนมากจะตำแครอทนะคะ เพราะว่า คิดว่ารสชาติมันดีกว่า มะละกอค่ะ แล้วก็มะละกอแพงด้วย นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ตำ ส้มตำไม่อร่อย ส่วนมากจะตำแครอทหรือไม่ก็แตงกวาค่ะ แต่ว่า โดยส่วนมากแล้วชอบตำแครอทมากกว่า เพราะว่า มัน รสชาติดีแล้วก็ ไม่แพงด้วย จะบอกเพื่อนๆว่า ดีใจมากนะคะ ตอนนี้ก็คือ ปกติอะ ถ้าอยู่ไทยอะจะไม่ค่อย กินแครอทสดนะคะ จะ กินเป็นสุกอย่างเช่นผัดผักรวมอะไรอย่างเงี้ย มะเขือเทศก็เหมือนกันนะคะ มะเขือเทศสด เวลาใส่ในส้มตำอ่ะก็จะกินไม่เป็นก็จะเขี่ยออก กินได้เฉพาะที่สุกอย่างเช่นใส่พวกต้มยำอะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่ต่างประเทศ คือ ด้วย ค่าครองชีพที่นี่สูงแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง เราก็ต้องกินให้ได้ค่ะ กลายเป็นว่า ชอบกินแครอทสดนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ สดๆนะคะ ก็กินได้ ชีวิตในนอร์เวย์ก็ อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง แล้วก็ทำง่ายๆ บางอย่างเครื่องปรุงไม่ครบเราก็ต้องดัดแปลง เดี๋ยววันหลังจะมาคิดคอนเทนต์นะคะ กินไปคุยไป วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็อยากให้เห็นว่า ชีวิตในนอร์เวย์ เป็นยังไงนะคะ ก็ ลองติดตามชมไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะ